ครับ สวัสดีครับ นุ้ยครับ
ค่ะวันนี้จะแนะนำพี่ๆนักลงทุนยังไงดีคะสำหรับตลาด ลักษณะนี้
ครับจริงๆ วันนี้ตลาดก็ ถือว่าโดยรวมก็เป็นการพักตัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังอยู่ในเทรนด์ของการฟื้นตัวอยู่เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้คงต้องรอเรื่องตัว
อืม
ECB นิดนึง เราเห็นแรง take profit ของตัว Big Cap มาบ้างบางส่วนนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะตัวกลุ่มน้ำมันนะครับ
อืม
ก็ทำให้ตัวดัชนีเองเนี่ย ปิดในแดนลบนะครับ
ค่ะ
ประมาณ 11 จุดด้วยกันนะครับ
อือฮึ
สิ่งสำคัญคงต้องรอดูนะครับค่ำคืนนี้แหละนะครับ
อืม
บทสรุปสุดท้ายนะครับของตัวECB นะครับว่าจะออกมามีการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
0.1% อย่างที่ตลาดคาดหมายไว้หรือไม่นะครับ
อือฮึ
แล้วก็สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัว QE เพิ่มเติมนะครับ ที่ตลาดมองว่าจะเพิ่มประมาณ
ค่ะ
1.5 หมื่นล้านยูโรต่อเดือนนะครับ เป็น
อือฮึ
7.5 หมื่นล้านยูโรต่อเดือนนะครับก็ดูว่าจะออกมาอย่างที่ตลาดมีการคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้ไหมนะครับถ้าตัวเลขออกมาดีกว่าคาดเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวตลาดมีแรงขับเคลื่อนในเชิงบวกต่อนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็
ค่ะ
เอเชียเองก็คงตอบรับในเชิงบวกนะครับเพราะฉะนั้นเราข้ามไปวันพรุ่งนี้เองนะครับแรงขับเคลื่อนดัชนีเป็นเรื่องตัว
อืม
ภาพของตัว fund flow ที่เข้ามา support อยู่นะครับ แนวรับดัชนีอยู่ที่ 1,373 นะครับ กับ 1,367 แล้วก็แนวต้านนะครับก็อยู่ที่
ค่ะ
1392 นะครับ กับ 1,401 จุดครับ
ค่ะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนล่ะคะ
ครับ ตอนนี้คือพวก Mid Small Cap เริ่มมานะครับแล้วก็กลุ่มรับเหมาค่อนข้างโดดเด่นนะครับ
อืม
เราก็ยังคงแนะนำตัว
ค่ะ
CK กับ Pylon อยู่นะครับ ที่เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ
CK ค่ะ
ครับ ก็ CK ก็รอสัปดาห์หน้านะครับ เรื่อง โปรเจกต์รถไฟสายสีชมพูนะครับ
อืม
สีเหลืองที่จะเข้าอนุมัติของครม.นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยภาครัฐก็พยายามฟื้นความเชื่อมั่นนะครับ จะเร่งเรื่องของการลงทุนให้เกิดขึ้นนะครับตาม
อือฮึ อือฮึ
process ให้ได้นะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะตัวเมกะโปรเจกต์ 1.7 ล้านล้านบาทนะครับ
อืม
ซึ่งตั้งเป้าไว้ทำให้แล้วเสร็จนะครับ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นตัวที่กำลังนะครับ หนุนตัวพวกหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็สีไทยในภาพการฟื้นตัวขึ้นมาครับ CK จะมีแนวรับอยู่นะครับ
อือฮึ
บริเวณ 24.6 นะครับผม
24ค่ะ
ครับ แล้วก็ต้านบนเราดูที่ 25.75 นะครับ ถ้าเบรกได้ก็ดูที่ 26.3 นะครับ มูลค่าพื้นฐานเราอยู่ที่
อืม
30.6 เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัว CK ครับ
ค่ะ อือฮึ
อีกตัวนึงก็เป็นตัวไพลอนนะครับที่เราแนะนำต่อเนื่องก็ใกล้ปันผลด้วยนะครับ
ไพลอนค่ะ
วันนี้ก็ปิดค่อนข้างสวยนะครับ ปิดไฮที่ 10.60 บาทนะครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้ดูแนวต้านนะครับ บริเวณ 11 บาทนะครับแล้วก็แนวต้านไป
อือฮึ
11.5 นะครับ
ค่ะ
แนวรับก็จะเป็น 2 แนวด้วยกันนะครับก็คือบริเวณ
อืม
10.4 นะครับกับบริเวณ
อือฮึ
10.2 นะครับผม ตัวนี้มูลค่าพื้นฐาน
ค่ะ
13 บาทนะครับ แล้วก็ยิวขึ้น XD วันที่ 5 นะครับ ประมาณ 5% ครับ
อืมค่ะแล้วสำหรับตัวอื่น
ครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวเอราวัณนะครับที่
เอราวัณ
กำลังซื้อมาต่อเนื่องนะภาพบวกเอราวัณคือ ภาพนี้นะครับของตัวโครงสร้างรายได้ในปี
ค่ะ
2016 เนี่ยนะครับกำลังมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่มีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นผมคิดว่าเอราวัณปีนี้จะเป็น
อืม
the laggard ที่ outperform มาต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ก็ดูแนวต้าน 4.40 บาทนะครับกับบริเวณ
4 บาท40
4.48 บาทก่อนนะครับ
ค่ะ
แนวรับอยู่ที่ 4.18 บาท มูลค่าพื้นฐาน
อืม
5.90 บาทครับ
ค่ะ
ครับผม
อืมมีก็มี3ตัวใช่ไหมคะสำหรับวันนี้
ก็
<chuckles>
ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเป็นลักษณะการเก็งกำไรนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นตัว B-Land นะครับเริ่ม break trend ขึ้นมานะครับผม
B-Land ค่ะ
ก็ดูแนวรับนะครับ 1.51 นะครับกับแนวรับบริเวณ
อืม
1.49 นะครับสองแนวนะครับผม
ค่ะ
ต้านบนเนี่ยเขาจะมีต้านนะครับที่เส้นค่าเฉลี่ย75 วันนะครับของระดับสัปดาห์นะครับที่บริเวณ 1.55 นะครับ
ค่ะ
ถ้าเบรก 1.55 ได้เนี่ยนะครับก็อาจจะเก็งกำไรได้ถึงบริเวณบาท60นะครับผม
บาท 60
ประเด็นหลักๆของตัว B-Land ก็คงเป็นเรื่องของตัวที่มีการประกาศขายที่ดินได้นะครับ
ค่ะ
ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 ล้านบาทตรงนี้เนี่ยมันสำหรับการรับรู้รายได้3ปีข้างหน้า นะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้าง
อืม
secure รายได้นะครับโดยเฉพาะปีหนึ่งตัว
ค่ะ
B-Land เองจะมีรายได้นะครับต่อปีเนี่ยประมาณ ปีละประมาณ 3,000 ล้านบาทนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างเป็นภาพบวกแล้วก็ในส่วนนี้ของการขายที่ดินอย่างเดียวนะครับจะไม่รวมรายได้เรื่องตัว
อือฮึ
Impact อีกนะครับที่จะเข้ามานะครับก็อาจจะเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่เริ่มฟื้นตัวขึ้นมารอบใหม่นะครับก็ลองโฟกัสดูสำหรับตัวนี้ครับ
ค่ะ อืมค่ะอันนี้มีจุด stop loss ตรงที่เท่าไหร่คะสำหรับ
ครับ
B-Land
ถ้าเป็นจุด stop loss เนี่ยเขาไม่ควรย่อหลุดบริเวณบาท47นะครับผม
ค่ะ
แต่แนวรับ2แนวก็คือ 1.51 กับ 1.49 นะครับผม
อืม
ครับ
ได้ค่ะแล้วตัว Set 50ล่ะคะ
ตัว CH นะครับก็ยังเป็น long อยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ถือ long ได้ดูต้านบนที่เดิมนะครับบริเวณ900นะครับ บริเวณ900กับ906นะครับแล้วก็ถ้าเกิดผ่านได้ก็ดูที่917นะครับ
ค่ะ
ตัวจุดที่เขาไม่ควรย่อหลุดนะครับก็คือ บริเวณ881นะครับผม
อือฮึ
881กับ878นะครับเป็นจุด stop loss ของหน้า
ค่ะ
long รอบนี้นะครับ
อืม
ครับ
ได้ค่ะทองคำค่ะ
ทองคำจริงๆต้องล็อกหน้า long แล้วนะครับหลุดบริเวณ 1,252 นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทองคำเป็นการปิด
อือฮึ ค่ะ
position นะครับสำหรับคนที่เล่น trading long มานะครับภาพตัว ทองคำเองกำลังส่งสัญญาณการอ่อนตัวนะครับ
อือฮึ
ถ้าหลุดบริเวณ 1,240 เนี่ย นะครับอาจจะมีโอกาสที่ย่อลงมาที่บริเวณ 1,220 เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้อีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้ผมให้เป็นกรอบไว้นะครับก็คือแนวรับ 1240 ถ้าหลุดก็ดู 1,220 นะครับส่วนต้านบนก็
ค่ะ
1,260 นะครับ จริงๆสถานะหลักผมคิดว่ายังไม่ต้องทำอะไรสำหรับทองคำนะครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็